สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะ พบกันเช่นเคยกับน้องปิยาพระญาติฝากขายนะคะ อี พี นี้ อี พี พิเศษ อี พี ที่สามสองหกนะคะ เช้านี้หนึ่งชุดยี่สิบสี่รายการนะคะมีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆให้พี่ๆได้รับชมเช่นเคยเปิดรายการหนึ่งองค์สองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาททุกรายการนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า หก เก้า ก่อนรับชมฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องปิยาด้วยนะคะ <coughs> เรามาชมรายการที่หนึ่งกันนะคะ พระสมเด็จ พิมพ์เส้นได้ กุท่าวัดบางขุนพรหมนะคะ เปิดให้พี่ๆหนึ่งองค์สองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาททุกรายการนะคะ รายการที่สองพระยอดธง พร้อมเลี่ยมนะคะเก่าๆไม่รู้ที่นะคะ รายการที่สาม พระรูปหล่อหลวงพ่อเดิม วัดหนองหลวงนะคะเก่าๆสวยๆนะคะ รายการที่สี่ ปลัดขิก พิมพ์ใหญ่นะคะหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ รายการที่ห้าปลัดขิก ไม้แกะเก่าไม่รู้ที่นะคะ รายการที่หก พระผงหลวงปู่เผือก พิมพ์ตัดชิดนะคะรุ่นแรกนะคะ รายการที่เจ็ดพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ รายการที่แปด พระปิดตา ใต้พังพการนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ รายการที่เก้า พระนางพญา พิมพ์เข่าตรงนะคะ มีหน้ามีตานะคะ รายการที่สิบ เหรียญมหาชนก พิมพ์เล็กนะคะ ผิวเดิมๆนะคะ มาในพร้อมเลี่ยม เปิดให้พี่ๆหนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาททุกรายการนะคะ รายการที่สิบเอ็ด พระปิดตา หลวงพ่อคนนะคะ วัดบางแสะนะคะ รายการที่สิบสอง พระกำแพง ภูจีบกีบจำปานะคะ กุทุ่งเศรษฐีนะคะ รายการที่สิบสาม เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ พิมพ์นิยม ผิวกับกับเดิมๆนะคะ รายการที่สิบสี่ พระสมเด็จ พิมพ์พิเศษนะคะ วัดเกตชัยโยนะคะ รายการที่สิบห้า พระเนื้อตะกั่วเก่าๆ หลวงพ่อเนียมนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ รายการที่สิบหก พระสมเด็จพิมพ์ฐานแซม กุเก่า วัดบางขุนพรหมนะคะ รายการที่สิบเจ็ด พระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูม วัดระฆังนะคะ รายการที่สิบแปด พระรูปหล่อรุ่นแรก <coughs> หลวงพ่อกวยนะคะ จังหวัดชัยนาทนะคะ รายการที่สิบเก้า พระผงสุพรรณ พิมพ์หน้าแก่ เนื้อแน่นๆนะคะ <coughs> รายการที่ยี่สิบ เหรียญหล่อ รุ่นแรก หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ เปิดให้พี่ๆหนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อย สามร้อยบาททุกรายการนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด ควายธนู เนื้อโลหะนะคะ เก่าๆ ไม่รู้ที่นะคะ รายการที่ยี่สิบสอง พระปิดตา หลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม พระรูปหล่อ หลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตานะคะ ผิวเดิมๆนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ พระปิดตา หลวงพ่อจีนนะคะ วัดท่าลาดรุ่นแรกนะคะ เช้านี้ลงครบแล้วนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ช่องทางช่องทางการติดต่อโทรหรือแอดไลน์กันเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า หก เก้า เปิดรายการองค์ละหนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาททุกรายการนะคะ ส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สวัสดีค่ะ